อาทิตย์นะครับมาดูเรื่องของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทกันบ้าง หลังจากที่นายกเนี่ยประกาศเรียบร้อยแล้วแถลงเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีหลายคนออกมาพูดถึงเยอะ
ค่ะ
หลายคนก็ชื่นชอบ
ค่ะ
นะฮะคนที่รอเงินอยู่ก็เตรียมตัวละพฤษภาคมปีหน้าแต่ก็มีหลายฝ่ายออกมาขัดแย้งพอสมควรก็บอกว่าไหนบอกว่าก่อนหน้านี้จะไม่มีการกู้เงินไง
ค่ะ อืม
แล้วสุดท้ายก็จะกู้อยู่ดี
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเรื่องนี้ถ้าเกิดตามขั้นตอนกระบวนการหลังจากที่นายกแถลงแล้วนะครับทางปปชเนี่ยเตรียมขอรายละเอียดการดำเนินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตหลังจากที่นายกแถลงความคืบหน้าไปตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาเดี๋ยวปปชจะต้องเอามาศึกษาครับแล้วก็ดูขั้นตอนข้อเสนอแนะต่างๆก่อนที่รัฐบาลจะเริ่มดำเนินการโครงการนี้ได้นะครับ ทางคุณนิวัติไชย เกษมมงคลเลขาธิการปปชครับ ก็เป็นคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติก็ถือว่าเป็นหน่วยงานสำคัญที่จะต้องตรวจสอบนะครับเปิดเผยกับทีมข่าวการเมืองของเราเกี่ยวกับการดำเนินการของคณะกรรมการศึกษาโครงการดิจิทัลวอลเล็ตที่ทางปปชแต่งตั้งขึ้นมาบอกว่าหลังจากที่นายกรัฐมนตรีแถลงความชัดเจนเกี่ยวกับโครงการการดำเนินโครงการดังกล่าวไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ทางปปชจะต้องขอรายละเอียดอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลเพื่อให้คณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาได้ศึกษาครับต้องทำความเห็นและก็ข้อเสนอแนะออกมา ส่วนเรื่องของกรอบระยะเวลาในการทำความเห็นของคณะกรรมการเลขาธิการปปชบอกว่าจะต้องทำให้เสร็จก่อนที่รัฐบาลจะเริ่มดำเนินโครงการเพราะถ้าเกิดทำออกมาทีหลังก็ไม่เป็นประโยชน์ซึ่งคณะกรรมการก็ต้องดูรายละเอียดในทุกจุดครับรวมถึงเรื่องของการกู้เงินมาใช้ในโครงการว่าเป็นไปตามกฎหมายด้วยหรือไม่
เรื่องการกู้เงินนี่ก็เป็นอีกกระบวนการหรือวิธีการหนึ่งที่รัฐบาลจะนำมาใช้มันก็อาจจะมีเกี่ยวเรื่องกฎหมายเรื่องการที่ต้องเงิน เอ่อไม่สร้างหนี้สาธารณะหรืออะไรต่างๆนะฮะจำนวนเท่าไหร่ยังไงและมันมีข้อกฎหมายกำหนดไว้ว่าให้กู้เกินเพดานไหมอันนี้ก็เป็นรายละเอียดอีกนะฮะที่จะต้องไปพิจารณา
คือจะต้องมีการขอข้อมูลจากทางรัฐบาลไหมคะ หรือว่าดูแค่จากที่เขาแถลง
คงผมคิดว่าต้องต้องขอรายละเอียดมากกว่าครับเป็นทางการเพราะเรื่องการแถลงนี่เป็นเรื่องหนึ่งนะครับคงเอามาใช้เป็นแบบเป็น ที่จะเป็นข้อเสนอแนะหรือวิชาการไม่ได้มันต้องเป็นเอกสารหรือเป็น paper ที่รัฐบาลจะทำจริงนะถ้าเป็นอย่างนี้วิธีการทำทำอย่างนี้นะนะมีการเสนอเรื่องเข้าครม.ว่าจะไปออกประกาศเป็นพรบต้องผ่านสภาไหมยังไงไหมอันนี้ต้องไปดูรายละเอียดทีหนึ่งนี่ว่าคงต้องต้องดูทุกจุดนะครับตั้งแต่กระบวนการขั้นตอนแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเป็นโครงการที่สามารถทำได้หรือไม่ได้หรือมันจะมีการทุจริตอย่างไร นะครับต้องรอข้อมูลแล้วก็การศึกษาวิเคราะห์
คือเรื่องนี้ก็มีความเห็นจากหลากหลายฝ่ายนะครับหนึ่งคนที่ให้ความเห็นเพิ่มเติมมาก็คือคุณชัยชนะเดชเดโชรักษาการรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ให้ความเห็นเกี่ยวกับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลนะครับบอกว่าเรื่องนี้นายกเศรษฐาประกาศไว้ตั้งแต่ตอนหาเสียงในทุกเวทีแต่พอจะทำจริงเนี่ยเกิดคำถามว่าจะเอาเงินมาจากไหนจากที่เคยบอกว่าจะไม่กู้เงินก็จะกู้เงินพูดเหมือนศรีธนญชัยและถ้าเกิดไม่ผ่านสภาก็จะโยนบาปให้กับสภา สิ่งที่นายกพูดไว้เนี่ยจะกลับคำพูดก็ไม่ได้แต่ก็ไปไม่ถึงความฝันจึงมองว่านโยบายนี้กลับไม่ได้ไปไม่ถึงและยิ่งนับวันคุณเศรษฐาก็เหมือนศรีธนญชัยขึ้นทุกวันเพราะเปลี่ยนคำพูดไปเรื่อยฟังเสียงสักหน่อยครับ
ตอนหาเสียงเนี่ยเขาพูดชัดเจนว่าการที่จะแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยเขามีที่มาของเงินตัวนี้จะหารายได้ได้และจะไม่กู้เงินนะครับพอเมื่อเป็นรัฐบาลเนี่ย คุณเศรษฐาเนี่ยกับกับคำพูดเหมือนศรีธนญชัยก็คือว่าเมื่อหาช่อง ได้เนี่ยก็จะกู้เงินออกพรบเงินกู้เพื่อมาแจกให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็จะโยนบาปความผิดเนี้ยให้กับสภาผู้แทนราษฎรอ้างว่าถ้าเข้าสภาแล้วสมาชิกสภาไม่โหวตให้พรบนี้ผ่านก็จะตีตกก็จะอ้างว่าสภาไม่รับเขาผลักดันนโยบายนี้แล้วเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่พูดไว้เนี่ยอาจจะกลับคำพูดไม่ได้แล้ว แต่ก็ไปไม่ถึงความฝันในสิ่งที่พูดไว้ครับผมก็เลยมองว่า นโยบายนี้กลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะครับ และคุณเศรษฐายิ่งนับวันเนี่ยก็เปรียบเสมือนศรีธนญชัยยิ่งทุกวันปรับเปลี่ยนคำพูด วันละเรื่องวันละเรื่องไป